เกิดอะไรขึ้นกับ All Star Tower Defense X ครับ ณ ปัจจุบันคนเล่นลดลงไปเยอะมากครับ แล้วก็เรียกได้ว่าตำนานอย่าง All Star เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover AV Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz Shop ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม All Star Tower Defense X ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ All Star Tower Defense X นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ กับการที่คนเล่นเนี่ย ลดเหลือหลักพันเท่านั้นกับเกมระดับตำนานอย่าง All Star นั่นเองครับ ต้องพูดตรงๆนะว่าผมเนี่ยไม่ทราบเลยเหมือนกันครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่น All Star นะ แต่ถามว่า เอ้ย แล้วพี่มาทำคลิปนี้ขึ้นมาทำไม เพราะผมเนี่ยจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าผมก็ชอบเกมนะ แต่อย่างที่บอกครับเกมมันไม่ใช่ type ผม แต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เอ้า เกิดอะไรขึ้นกับเกมอย่าง All Star ที่เอาจริงๆมันก็เป็นเกมชั้นนำแล้วก็เป็นเกมดีในหมวดของ Tower Defense ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคนเล่นลดน้อยไปกว่า Anime Last Stand Anime Crusader หรือหลายๆเกมเลยด้วยซ้ำครับ คือเรียกได้ว่าน้อยลงอย่างน่าใจหาย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับ All Star X เนี่ยมันจะเป็น loop เดิมๆครับ loop ที่เกิดขึ้นคืออัปเดตมาประมาณ สองถึงสาม วัน คนจะกลับมาเล่นประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น คน หลังจากนั้นเนี่ยพอมันผ่านไปเนี่ยคนมันก็จะค่อยๆลดลงแบบน่าใจหายเลย ก็คือลดลงมาแล้วก็จะ fix ไว้เท่านั้นเลย ล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย All Star Tower Defense เนี่ยมันจะล็อกอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน คน สูงสุดอยู่ประมาณ ห้าพัน คนนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้น้อยนะครับสำหรับคนที่เล่นในเกม แต่ All Star เนี่ย ผมสงสัยเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็นระดับตำนานนะ คือจะเรียกได้ว่า All Star ไม่ใช่ตำนานไม่ได้ครับในมุมมองของผม เพราะว่ามันเป็นเกมที่บุกเบิกนะ ก็เรียกได้ว่าบุกเบิก เอ ที ดี เลยในยุคที่ผมยังเล่น Blox Fruits ไม่รู้จัก Anime Tower Defense ซะด้วยซ้ำผมกลับรู้จัก All Star นะ เพราะตอนนั้นอ่ะมันขึ้นหลามาแบบข้างหน้า Roblox เลย จะแนะนำ All Star มาโดยตลอด แล้วผมอ่ะก็เคยเข้าไปวิ่งเล่นทำความรู้จักเกี่ยวกับเกม แต่อาจจะไม่ได้เล่นจริงจัง เพราะภาพตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่แบบสไตล์ผม ผมไปเล่นเกมเก็บเลเวลมากกว่านะครับ โอเค กลับเข้ามาเรื่องอีกทีหนึ่งก็คือนั่นแหละครับ คือมันเกิดอะไรขึ้นกับระดับตำนานอย่าง All Star วันนี้ผมก็เลยเอามุมมองของผมมาแชร์แล้วกันนะ คือจากที่ทำคลิปมาโดยตลอด แล้วก็เคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่ง ต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยโดนทัวร์ลงจาก All Star Tower Defense X ตอนเปิดใหม่ๆนะ ตอนนั้นอ่ะคนเล่นอยู่ประมาณหลักแสน แล้วผมออกมาพูดว่าระบบเกมอ่ะผมไม่อินแล้วก็งงๆมากๆนะครับ เกี่ยวกับ All Star ในคลิปคลิปนี้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกัน คือเรียกได้ว่าผมอ่ะโดนผู้เล่น All Star เนี่ยรุมด่าแบบหนักเลยนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำนะครับว่าคนที่เล่นอยู่หรือคนที่เคยดุด่าว่าผมเนี่ยยังเล่น All Star กันอยู่หรือเปล่านะ หรือย้ายมาเล่นอ่าย้ายไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้ว หรือจะไปเล่นอ่า Anime Tower Defense เกมอื่นกันแน่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมอ่ะให้พูดตรงๆนะ ตอนนั้นอ่ะโดนด่าหนักมากๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่า ถ้าตอนที่เกมมันเป็นอย่างเงี้ย คนที่มารักเกมปกป้องเกมด่าผมเนี่ยยังจะเล่นเกมเกมนี้อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้คือข้อสงสัยแรกนะ ไปที่ข้อวินิจฉัยหรือสาเหตุที่ผมคิดวิเคราะห์แล้วกันนะครับ คือตอนที่เปิดตัว All Star Tower Defense X มาเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับคำว่า All Star เนี่ยยังไงก็กินบุญเก่าแน่นอน กินบุญเก่าหมายความว่าอะไร มันเหมือนการที่ถ้า Anime Adventure กลับมาเปิดยังไงคนก็จะเข้าไปลอง Anime Adventure กลับมาเปิดยังไงคนก็จะเข้าไปเล่นในวันแรกๆอยู่ดี ซึ่งมันจะเป็นตัวตัดสินครับว่าเกมมันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยของ All Star Tower Defense เนี่ยชื่อมันกระฉ่อนมากๆ ตอนที่ ASTDx กลับมาเนี่ยคนนี่แบบตั้งตารอแล้วก็บอกผมได้เลยนะว่าครั้งนี้จะ comeback ครั้งนี้ของจริง ครั้งนี้คือที่สุด เอ เอส ที ดี คือ on top ยังไงก็คือที่อันดับหนึ่งใน Anime Tower Defense อะไรอย่างนั้นเลยในฐานะคนทำช่อง ผมโดนคนแบบบอกแบบนั้นเลยนะ ว่าเกมมันสุดยอดแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะ แต่ตัวผมอย่างที่บอกไปนะว่าผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ All Star หนึ่งแล้ว ตอนที่ All Star มันเกิดขึ้นผมเล่น Anime Adventure อยู่ มันก็เลยไม่ได้อินนะครับ แต่ผมอ่ะมีน้องๆที่เล่น All Star อยู่นะ เขาบอกว่า All Star ยุคแรกเนี่ยมันสนุกมากๆ แล้วมันก็เป็นยุคบุกเบิกที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ พอผมได้ยินอย่างนั้นน่ะ มันมาผูกกับ All Star X ณ ปัจจุบันครับ คือ ASTD แรกกับ ASTDX อ่ะมันมีความต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเสียงมันแตกตั้งแต่เปิดตัวเลย อันนี้สาเหตุแรกที่ผมมองเห็นเลยนะ มีแฟนๆ All Star Tower Defense อ่ะเขาพูดกันเยอะมากๆนะครับว่า ASTD:X เนี่ย มันเทียบไม่ได้กับ เอ เอส ที ดี หนึ่ง ในยุคแรกเลยนะครับ เพราะตอนนั้นอ่ะมันมีความเป็นตัวของตัวเอง มันมีความสดความใหม่ มันมีความแบบ unique ที่มันเป็นเกม Anime Tower Defense ยุคแรกๆที่เกมไหนมันยังไม่มีนะครับ แล้วพอมาเป็น ASTD:X เนี่ย เขารู้สึกว่ามันไม่มีความแบบเป็น All Star ในยุคก่อนเลยอะหลายๆคนแบบผมเห็นน้องๆด้วยซ้ำนะ น้องๆจะมาพิมพ์บอกเลยนะครับว่า ASTD เนี่ยไม่เหมือน ASTD:X เลย ASTD:X เนี่ยคล้ายๆเป็นเกมใหม่เลยครับ แต่ว่าก็คงแบบมาจากผู้สร้าง All Star เหมือนกัน มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออ อันนี้คือสาเหตุแรกหรือเปล่าที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาอยากจะใช้ชื่อ All Star แต่ยังไม่สามารถที่จะดึงฐานผู้เล่นเก่าเอาไว้ได้เลยซะด้วยซ้ำ อันนี้อันแรกนะครับ อันที่สองเลยก็คือพอมันผจวบเหมาะกับข้อแรกอ่ะ ข้อแรกมันคือการที่แฟนคลับเก่าๆอ่ะยังรู้สึกเลยว่า X เนี่ยไม่ใช่ target หรือไม่ใช่เป้าหมายในการเล่น เอ ที ดี ของเขา ถูกป่ะครับ พอมันมาเป็นข้อสองเนี่ย มันก็คือเรื่องของความไม่เป็นตัวเองเนี่ยแหละครับ ที่ผมบอกไปเลย พอมันไม่เป็นตัวเองเนี่ย พอมันไม่ใช่แบบความคลาสสิกเหมือน All Star เก่าอ่ะ พอมาเป็น ASTD:X อ่ะ มันเลยกลายเป็นการยำรวมครับ ยำรวมก็คือหลายๆคนบอกว่าระบบเทรดเนี่ยผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่เลยครับพี่ หรือว่าระบบมันงงๆ มันจะใส่ความเป็น All Star เก่าก็ใส่เข้ามา มันจะใส่ความเป็น เอ ที ดี ยุคใหม่ก็ใส่เข้ามา แล้วพอมันใส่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 เข้ามาเนี่ย โดยยึดโยงกับระบบยอดนิยมเข้ามาเฉยๆ มันเลยทำให้เกมเนี่ยมันงงๆ อ๊องๆบ้างหรือเปล่า เอาระบบ All Star เก่าก็ใส่เข้ามา กลัวฐานผู้เล่นเก่าจะไม่ชอบแบบใหม่ กลัวจะแบบคิดว่าแบบ โอ๊ย ก็ ASTD:X ก็เกม ที ดี ทั่วไปอะไรเงี้ย ไม่ได้น่าสนใจ ก็เลยเอาของเก่าใส่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบดาว ระบบนู่นระบบนี่ ให้มันยังรู้สึกว่า อันนี้คือ All Star นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่แบบ ยู โอ ยู ไอ อะไรเงี้ย ให้มันมีความแบบเก่าๆขลังๆ ให้มันเหมือนแบบนี่ก็คือ All Star นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ล็อบบี้ที่มันไม่ได้ดูมีความแปลกใหม่อ่ะ แต่ก็ใส่เป็นล็อบบี้คล้ายๆกับ All Star เก่า อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พอสลับกลับกัน อยากได้ระบบใหม่ๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบเทรด ระบบ Unit Manager ระบบนู่นระบบนี้ที่มันเป็นระบบชั้นนำของ ที ดี ยุคใหม่ แต่ก็เอามาใส่ใน All Star มันเลยดูไม่เข้ากันไปหมดเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสงสัยที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าหลายๆสาเหตุที่ผมบอกไปในคลิปคลิปนี้เนี่ย มันส่งผลให้ All Star เนี่ยคนเล่นลดลงด้วยหรือเปล่านะครับผม โอเค ไปคุยกันที่ข้อต่อไปกันดีกว่า ข้อต่อไปเนี่ยมันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมอีกเช่นเดียวกันนะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ย All Star เนี่ยมีข่าวเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยมันยังไม่สามารถยืนยันได้นะว่า All Star เป็นคนทำ แต่ในกรณี All Star เก่าที่เป็นเกมแฟมทำอันนั้นเราสามารถยืนยันได้ว่าอันนั้นเป็นข้อเท็จจริงนะครับ กับการที่ Anime Adventure ได้ปิดไป แต่อันล่าสุดเนี่ยที่มันมาเป็นจูจัตสึไคเซ็นเนี่ยที่ส่งผลกระทบกับ เอ ที ดี อื่น ไม่ว่าจะเป็น Meme Defense โอ้เรียกได้ว่าส่งผลกระทบหมดครับ Anime Last Stand ทุกเกมครับ ส่งผลกระทบหมดเลย ยกเว้นเกมเกมเดียวก็คือ All Star Tower Defense ครับ เอ้า แล้วมันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงครับ เพราะว่าคุณจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครจูจัตสึไคเซ็นอันไหนของ All Star เนี่ยไม่ต้องแก้ไขโมเดลเหมือนเกมเกมอื่นเลย มันก็เลยทำให้คนหลายๆคนอ่ะสงสัย เพราะตอนแรกเนี่ยเขาจะหลุดลอยลำแล้วนะครับ หมายถึงว่าหลุดลอยลำคือหลุดไปจากข้อกล่าวหา เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้โดนเรื่องของลิขสิทธิ์ของ Demon Slayer อ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่า Demon Slayer มันไม่ได้เข้าเขาไม่ได้เข้าข่าว แต่ว่าจูจัตสึไคเซ็นเนี่ยมันโดนเต็มๆเลยนะ แต่กลายเป็นว่าจูจัตสึไคเซ็นของ All Star ยังอยู่แบบหลาสบายเลย มันเลยทำให้หลายๆคนรู้สึกว่า เฮ้ย เล่นเกมไม่แฟร์นี่หว่า คือ All Star ก็ทำเกมแอนิเมะนะ แล้วจะมาใช้วิธีนี้ในการกำจัดคู่แข่งกันทำไมนะครับ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ฉันรัก All Star นะ แต่คุณก็ทำเกมแอนิเมะแต่คุณจะมาทำร้ายวงการทำให้เกมมันลดน้อยลง ความสนุกของฉันลดน้อยลง แล้วให้มาเล่นแค่เกมของคุณเนี่ย มันทำให้รู้สึกเห็นแก่ตัวแล้วก็รุนแรงกันเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของผมเหมือนกันนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งสามข้อที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยส่งผลกับ All Star ณ ปัจจุบันหรือเปล่า เพราะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนลดน้อยลงแบบน่าใจหายครับสำหรับ ASTDx นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หรือแฟน All Star ที่เป็นแฟนตัวยงเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะ patch ล่าสุดผมไม่รู้เลยเหมือนกัน เพราะผมไม่ได้เป็นผู้เล่นเนาะผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนจะด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดมะหรือ Demon Slayer เพิ่งเข้าลงไปซะด้วยซ้ำอ่ะมันน่าจะทำให้คนหลายๆคนอ่ะอยากเล่นเกมนี้มากขึ้น แต่กลายเป็นว่าแค่ระยะเวลาแค่นิดเดียวครับ All Star Tower Defense กับคนเล่นกลับมาเหลือแค่หลักพันแบบพันสองพันอ่ะมันน่าใจหายมากๆครับ เกี่ยวกับตำนานของ เอ ที ดี นะครับ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ กับเรื่องเล่าหรือเกิดอะไรขึ้นกับเกมดังอย่าง All Star นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย